ขอให้ได้ด่านดีๆสักทีนะ
First day out of school ขอให้ลุงนั้นไม่อยู่กูยังจำได้ดีในวันที่ครูนั้น กับการตบยุงถ้ามันมากไปก็
ระวังกูจะตบคืน
ใจกูนั้นเย็นกูนั้นชิลไม่ได้ กู ไม่ชอบผู้หญิง
อายุ17
มาเอ็กซ์ปีจากเธอ21ผมไม่ชอบเปิดหนังสือให้มึงและชอบฉันลือเมทำให้กูนั้นลืมตำรวจลอยราวเหมือนกับเป็นกระสือไม่ต้องเชื่อกับเรื่องลือให้มึงรู้ว่าเพื่อนคือบางคนไม่ได้เพื่อนคืนบางคนแต่กันเรื่องอื่นและคนไม่ถามว่ากูนั้นเหนื่อยว่ากูนั้น
กูน่าลาหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยที่กูไม่พูดกับมึงและกูไม่อยากให้คนอย่างมึงอะไร ดีไซน์แบงไม่ใช่เป่า
เป๋าเรือน
โรงเรียนกูเข้าแต่ไม่เข้า
โอเคด่านนี้ได้อยู่ ตานี้ผมจะพยายาม เก็บให้ได้4คนนะครับ จะทำให้ได้ ไม่มีอย่างแน่นอน เราจะหาเหยื่อที่เป็นเป้าหมายของเรา ตรงนั้นไม่น่ามีนะ ตรงนี้มีหนึ่งแน่นอน เพราะเขาปั่นอยู่แล้วเขาหายไปไหนแล้ว หายไปไหนไม่รู้กระทืบก่อน คนเรามันจะหายตัวง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ แปลก โอ้โห เราทำเป็นหาไม่เจอดีกว่าเนาะ เฮ้ยเราหาเจอแล้วโอ้โห หาเจอไม่ได้เลย ไม่ต้องหงุดหงิดขนาดนั้นอุ้ยโอ้โหโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งจึ๊กโดนไปหนึ่งจึ๊ก โอ้โหตานี้เราแม่นยำอย่างกับจับวาง สุดยอดฮะโอ้ยจะมาส่องไฟจะส่องไฟส่องไฟ ใจเย็นใจเย็นน้องหนู ไหนใครส่องไฟเมื่อกี้พี่มาแล้วน้อง ส่องดีนักส่องดีนัก รอยเท้าไปนี่ไปนี่ไปไหนต่อไปไหนต่อรอยเท้าหายเฉย กลับไปดูดีกว่าเผื่อจะเขาจะไปช่วยเพื่อนอ๋อมีคนไปช่วยเพื่อนแล้ว ปาจากตรงนี้ได้เลยไหมเนี่ยฮะฮะฮะ อยากจะปาจากตรงนี้เลยอ่ะให้คุณเห็นน่ะ ว่าเราสำคัญกับคุณขนาดไหน ปั๊บ เขาหายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เขายังจะมาช่วยอยู่เลย แปลกๆนะตัวเธอ โอ้โหหายไวเกิน อันนี้ไม่ได้แคมป์นะ หาคนอยู่ ไปไหนจ๊ะ โอ้โห หายโคตรไว เดินต่อดีกว่า หันกลับมาดูเป็นระยะระยะ เราห่วงแหนเธอมากแล้วจ๊ะ ตรงนี้ไม่มีคนปั่น โอเค เพื่อจะเข้าเฟส2แล้วเร็วๆหนู เฮ้ย นี่ไง เจอรอยเท้าแล้ว แสดงว่าอยู่แถวนี้ โอ้เขาจะวิ่งขึ้นไปช่วยแล้วเนี่ย ไม่ขึ้นมาช่วยด้วย โอ้โห เจอแล้ว เออ ตีไปหนึ่งที เฮ้ย โอ้โห โล่งๆอย่างนี้ ไม่เอาดีกว่า ปาไม่โดนแน่นอน ปาไม่โดนแน่นอน ฝาเหลือ2อันด้วย ไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอ โอ้โห ใจร้ายใจดำกันแท้ว่ะ ทางขึ้นมีทางเรียนนะ เรา standby อยู่ตรงนี้ก็พอนะ อาจจะมีคนอยากไปช่วยเธอก็เป็นได้ โอ้ย มีคนล็อกอยู่แถวนี้นะเนี่ย มีคนล็อกอยู่แถวนี้นะเนี่ย ไม่โดนด้วย มีคนขึ้นไปหรือยังจ๊ะ โอเค มีแล้ว มีแล้วหนึ่ง มีแล้วหนึ่งตัว ตีก่อน ตีก่อน ตัวนี้พลาดไม่ได้ ตัวนี้พลาดไม่ได้เลย ตัวนี้พลาดไม่ได้เลย โอเค เลี้ยวนี่ เลี้ยวนี่ ไป ไป เธอจะไปไหน เธอจะไปไหน หน้าถลายกำแพงอย่างนี้ก็ดีสิน้อง ตัวนี้ตายแล้วครับผม โอ้โห เครื่องเสร็จไวเกิน โอ๊ยโว้ย ตกใจหมดเลย หาเสาไม่เจอแล้วเนี่ย เธอมาส่องทำไม เพื่อนอย่าเพิ่งดิ้นหลุด อย่าเพิ่งดิ้นหลุดเพื่อน โอ้ยจะถึงแล้ว จะถึงแล้ว ใจเย็น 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 มา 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 ฝาเหลืออันเดียว ชี้ชะตาเลย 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 โอ้ ไม่โดน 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 มันเข้าไปหนึ่ง หือ มันเขี้ยว มันเขี้ยว โอ้ แม่งมาทำเราเสียเวลา เราแคปไม่ได้แล้วตอนเนี้ย เราแคปเราจะเสียเปรียบมากๆเลย เอาเปิดตู้เอาขวานก่อน มีขวานทั้งหมด5อันนะตอนนี้ ไปต่อดีกว่า หลังคนนี้มีเครื่องหนึ่งนะ เราจะได้จำไว้ ตรงนู้นมีอีกหนึ่ง จะมีใครมาช่วยเธอไหมเอ่ย ไม่น่ามีนะ เราฟังเสียงเอาฮะ ตรงนี้ไม่มีปัดแสดงว่าอยู่เครื่องนู้นแน่ เอ้ย เห็นตรงนู้นคนหนึ่งละ กลัวจะมีคนช่วยจริงๆเลย เจอแล้ว คนนี้เจ็บไม่มีใครฮิวเลยเหรอ ไม่มีใครฮิวเขาเลยจริงๆเลย เออ โดนสักทีหนึ่งโธ่ เราไม่ได้กากขนาดนั้นดิ โอ้โห ไปแล้ว อ๋อกระทืบต่อ ขวานเหลือ3ถ้าเจอตู้แถวนี้เราเก็บขวานเราก่อนได้นะ แต่ไม่เอาอ่ะเราไม่เก็บ เมื่อกี้โดนแขวนแถวนี้โอเคเจอแล้ว1คนโอเคเจอแล้ว1คน ไปไหนดิไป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 ดิโอ้วิ่งอีวิ่งดิวิ่งดิเอวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง เอวิ่ง เอวิ่งดิ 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 เอวิ่งดิเอวิ่งดิ เอวิ่งดิเอวิ่งเอวิ่งวิ่งให้ไววิ่งให้ไว วิ่งให้ไววิ่งให้ไววิ่งให้ไว เล่นดีๆมันก็เก่งอยู่นะตัวเนี้ยทำเล่นไปดา ขวานหมดโอ้ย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  เติม มาด่านดีๆมันก็ไม่แพ้ใครหรอกตัวเนี้ยบอกเลย ขอแค่ว่าได้ด่านที่มันโล่งๆลื่นๆ เอาคนเจ็บดีกว่าเอาคนเจ็บดีกว่า คนเจ็บ เรา หาตัวง่ายคนเจ็บหาตัวง่าย ไงดียังไงดี โบโอ้โหไม่โดนไม่โดนเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้จังไหน เป็นไปได้จังไหนเป็นไปได้จังไหนที่ฟ้าไม่โดน restart restart restep restep start step start back อะไรของกูวะเนี่ย โอ้ตีไม่โดนอีกยอดเลย ปั๊บปั๊บปั๊บมาตรงนี้แล้วกันนี่มาตรงนี้ตีโดนแน่นอนแฮ่ วิ่งไม่ลืมหูลืมตาเลยนะน้อง แขวนเสานู้นเลยครับเร็วดี เขาปั่นตรงเนินเมื่อกี้ไป เนินแขวนเราเกือบ90แล้วนะเมื่อกี้ ไปกระทืบเครื่องก่อน เครื่องนั้นได้เยอะมาก ถ้าเขามาปั่นซ้ำนี่เราเสียเปรียบจุดๆ ตอนนี้ตะเกียง5เสียง5ไปแล้ว ขวานไม่ได้เก็บเพิ่มนะ เราเห็นคนเพิ่ม1คนตรงนั้นนะจ๊ะ มาทำไมให้อายบ้านนานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลาปีหน้า ไปกับหนุ่มเมืองหลวง โอเคช่วยเลยเราจะได้แขวนต่อเฮ้ยจะปั๊บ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 นี่เดินถอยหลังเดินถอยหลังเดินถอยหลังแล้วเห็นขวานปั๊บ วิ่งถอยหลังไปเลยจ้าวิ่งไปเลยจ้าเจ็บก็เจ็บอยู่นะแต่แบบว่าอยากช่วยมากๆอยากช่วยคนนั้นคนนี้ไม่เป็นห่วงตัวเองเลย อยากช่วยจริงๆอยากช่วยไปหมดอยากช่วยไปหมดเลยอยากช่วยไปทุกคนเลย อยากช่วยไปหมดเลยจ้านี่คนนี้อ่ะ เปิดก่อนได้เปรียบ อาชีพเป็นอะไรก็ไม่รู้เปิดก่อนได้เปรียบ ไปครับไปครับ เฮ้ยคนที่ตายแล้วเหรอ ไวจัง เครื่องนู้นน่ะได้เยอะนะ ต้องไปเครื่องนั้นก่อนเลย อ๋อไม่ใช่ผิดเครื่อง โอ้เครื่องนี้ก็ปั่นอ๋อมีคนอยู่ข้างในด้วยดีเลย เหมือนเขาจะมีทางออกทางเดียวนั่นเลยเนี่ยแต่มีไม้อยู่ หายไปไหน อ๋ออยู่นี่ไง ไม่อยู่ ไปไหนวะ เปิดตู้นี้ตู้นึงกันไม่อยู่โอเค เป็นไปได้จังไหนที่เธอจะไม่อยู่ในนี้โอ้โหอย่างนี้แล้ว ฮบนี่ไงปาไปก่อนหนึ่งดอก ไม่มีใครเข้ามาในนี้ใช่ไหมโอเค เดินหาต่อครับชิวๆฮะ เฮ้ยทำไมเดินกลับเข้ามาไม่เข้าใจเหรอ ไม่เข้าใจเหรอไม่เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้เหรอ โอ้โหหาอีกตัวหนึ่งก่อน อยู่ปั๊มคนหนึ่งนะอีกคนหนึ่งก็จะหาว่าอยู่ไหน อยู่นี่ไม่มีโอเคไม่มีเครื่องแถวนี้ไม่มีเครื่องแล้ว ถ้าอยู่เครื่องนี้ก็แปลกๆนะตัวเธอเพราะว่ากระทืบมันแตกอยู่ ถ้าเขาจิตใจดีๆหน่อยนี่เขามาช่วยเพื่อนแน่นอน คานไปไหนอะมีเพื่อนมาแอบอยู่แถวนี้เหรอ เพื่อนนายไม่รักนายแล้วทุกที อยู่ไหนเจ้าคนดีออกมาเถอะ ตอนนี้พี่แบบเจ้าเจอนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอคนหนึ่ง ปุ๊บเอาไปหนึ่งดอกเอาไปหนึ่งดอกโหผมเห็นออร่าด้วยผมเห็นออร่า ผมเห็นออร่าผมเห็นออร่าผมเห็นออร่าสุดยอด เฮ้ย เขามีลูกเองเขามีลูกเองฟับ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 หน้าหันหน้าหนีหันหน้าหนี โอ้ มาช่วยอย่างนี้หยาบหน้าเราชัดๆเราต้องไปเอาคืน ให้สาแก่ใจยิ่งนัก ก้าวข้ามความเจ็บปวดไปเลย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วจ๊ะ โอ้ช่วยแล้วหนีไม่ใจเลยว่ะ แม่เออ เฮ้ยจับปั๊บ ตู้นี้เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ รอเขาอุ้มเพื่อนรอเขาดึงเพื่อนอยู่นะ เพื่อนบอกจุดเพื่อนบอกจุดเพื่อนคานมานี่แสดงว่า พี่ท่านต้องอยู่แถวนี้ เอ๊บ อยู่ไปไหนเอ่ย แอบนี่เหรอเขาไม่แอบมุมแมปดอกมั้ง จะคานมามุมแมปเพื่ออะไร คนนั้นเขาเจ็บอยู่นะเขาไม่มีเพื่อนฮิวเราสามารถได้ยินเสียงเขาได้เลย โอ้ ดีแล้วอยู่นี่แถวนี้แถวนี้ เจอแล้ววิ่งแล้วโอเค ช่วยเพื่อนเหรอช่วยเพื่อนเหรอ เราก็วิ่งดักหน้าสไตล์เราฮะสเต็ปเราเลย วิ่งง่ายๆฮะไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วย ไปไหนไปกันไปไหนไปกันอันแน่ล้มไม้ซ้ายขวาล้มไม้ซ้ายขวาล้มไม้ซ้ายขวา ล้มอะไรเล่าล้มอะไรเล่าโดดไปโดดมาอยู่นั่นแหละ เสียเวลาหรือเปล่าโดดไปโดดมา ตานี้เราเก็บ4ได้ เป็นชัยชนะของเรา <coughs> ดิ้นดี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 โธ่ เมื่อกี้เจเขาคานเหมือนจะบอกจุดเรา แต่ว่าไม่น่าใช่ โอเค อ๋อคืออยากอยู่มุมแมปเลยไม่อยากไปไหนแล้วอยากออกทะลุไปเลย เพราะว่าเขาดิ้นอีกนิดเดียวหลุดแล้วคนเนี้ยเขาก็เลยคานมาไกลๆ โอ้จริงด้วย หลุดแล้วไงอ่ะหลุดแล้วไงอ่ะไล่ต่อดิไล่ต่อเลย ไปไหนได้ไม่ไกลหรอกหนู ไปไหนได้ไม่ไกลหรอกหนู โดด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 เอาโดดเอาโดดหนึ่งทีไหมโดดหนึ่งทีไหมโดดหนึ่งทีไหม โอ้วิ่งมาเจอพี่เองน้องช่วยไม่ได้ ไปไปไป แขวนไปแขวนไป จบไป โอ้ เก็บ4ยอดเดี๋ยวเปิดตู้เอาขวานเอาคะแนนก่อน เฮ้ยขวานเต็มเหรอขวานเต็มเหรอ ปาขึ้นไปเลย จบ โอ้โหเลยโคตรง่าย ตั้ง30,000หรือเขาวิวน้อยวะ น่าจะใช่นะ